เป็นคำถามยอดฮิตที่ติดหูเจ๊ใหญ่ไทยแคทมาโดยตลอด ตั้งแต่เข้าสู่วงการจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ เรียกว่าร่วม 20 ปีแล้วค่ะ ที่เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์จากตลาดประเทศไทย แล้วส่งไปหลอมไปสกัดอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าท่อไอเสียหรือว่าไส้กรองตัวนี้เขาจะมีแร่มีโลหะนะคะ แร่และโลหะตัวนี้เมื่อสกัดเมื่อหลอมออกมาแล้วเขาก็จะเรียกว่าทองคำขาวค่ะ แล้วก็มีหลายๆท่านนะคะ ยังคงเข้าใจผิดคิดว่าท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยจะต้องทำงานเป็นระยะเวลานานๆนะรถวิ่งเป็นนานๆท่อไอเสียทำงานเป็นนานๆแร่ในท่อไอเสียถึงจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ในทางกลับกันอีกค่ะ ก็จะมีพี่น้องที่เข้าใจคิดว่าท่อไอเสียรถยนต์น่ะที่ใหม่ๆ หรือว่ารถป้ายแดงอย่างเงี้ยท่อไอเสียยังไม่ได้ทำงานเลยยังคงใหม่แกะกล่องอ่องต้องอยู่เนี่ยแร่หรือว่าโลหะในท่อไอเสียก็จะมีปริมาณมากกว่ารถที่ทำงานเป็นระยะเวลานานๆ ต่างคนก็ต่างเข้าใจไม่ตรงกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการเข้าใจที่ผิดนะคะ ผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ แท้ที่จริงแล้วท่อไอเสียจะมีปริมาณมากปริมาณน้อย เริ่มจากโรงงานที่เขาผลิตท่อไอเสีย หรือว่าไส้แคทตาไลติกตัวนี้ได้บรรจุโลหะที่มีค่าตัวนั้นฝังเข้าไปอยู่ข้างใน มีมากมีน้อยก็แล้วแต่โรงงานที่เขาผลิตมานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ